น้าแอ๊ด ยืนยง จากคนจนผู้ยิ่งใหญ่ รวยที่สุดในตลาดหุ้นไทย จัดอันดับเหล่าคนบันเทิงรวยที่สุดในตลาดหุ้นไทยปี 65 เข้าสู่ช่วงสิ้นปีกันแล้ว บรรยากาศการลงทุนรวมของตลาดหุ้นไทยในปี 2565 นักวิเคราะห์หลายแห่งเปิดมุมมองเอาไว้กันตั้งแต่ต้นปีมาแล้วว่า การลงทุนในปี 2565 จะไม่ง่ายเท่าปี 2564 ที่ผ่านมา หลังจากที่หลายประเทศมีความจำเป็นจะต้องขึ้นอัตราดอกเบี้ย เพื่อต่อสู้กับตัวเลขเงินเฟ้อที่สูงขึ้น ซึ่งก็มีความเสี่ยงที่จะต้องเผชิญกับภาวะเศรษฐกิจถดถอยด้วยเช่นกัน รวมถึงการดึงเงินออกจากระบบของธนาคารกลางสหรัฐ ทำให้ภาพรวมการลงทุนในตลาดหุ้นทั่วโลกดูจะไม่สดใส แต่อย่างไรก็ตามหากมองย้อนกลับมาที่ตลาดหุ้นไทย อาจจะมีนักลงทุนบางรายหรือหลายรายที่จะได้ผลตอบแทนจากการลงทุนในตลาดหุ้นอยู่บ้างไม่มากก็น้อย จนถึงขั้นอาจจะเป็นเศรษฐีเลยก็ว่ากันได้ ซึ่งเมื่อเอ่ยคำว่าเศรษฐีก็มักจะมีคำตอบกันต่อว่า แล้วใครล่ะ เป็นเศรษฐีหุ้นไทยในปี 2565 โดยล่าสุดจากการรวบรวมข้อมูลของวารสารการเงินธนาคาร เปิดเผยรายชื่อเศรษฐีหุ้นไทยประจำปี 2565 โดยสารัตน์ รัตนาวดี CEO ของ Gulf Energy Development ยังคงครองแชมป์อันดับหนึ่งต่อเนื่องเป็นปีที่ 4 โดยมีมูลค่าพอร์ตการถือครองหุ้นกว่า 2.18 แสนล้าน ดังนั้นในครั้งนี้ เวลที่ไทยจะพานักลงทุนมาสำรวจกันว่า แล้วเหล่าคนวงการบันเทิงบ้านเราใครเป็นเศรษฐีรวยหุ้นมากที่สุด ซึ่งจากการสำรวจข้อมูลของ ซิสมาร์ท ที่เป็นแหล่งข้อมูลของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย โดยใช้ข้อมูลล่าสุดณวันที่ 27 ธันวาคม 2565 พบว่า คนบันเทิงที่มีมูลค่าการถือครองหุ้นมากที่สุด อันดับที่ 1 คือน้าแอ๊ดคาราบาว หรือยืนยงโอภากุล ซึ่งถือครองหุ้น CBG ด้วยมูลค่ากว่า 6,766 ล้านบาท ศิลปินเพลงเพื่อชีวิต แอ๊ดคาราบาว หรือยืนยงโอภากุล ที่ล่าสุดได้มานั่งพูดคุยกับอุ๋ยบุดด้าเบส ในรายการคุยกับอุ๋ย ผ่านทางช่อง YouTube บอกเล่าเรื่องราวที่ผ่านมา 68 ปี ทั้งเรื่องในวงการบันเทิง ชีวิตส่วนตัวไปถึงธรรมะและอื่นๆอีกมากมาย โดยในบางช่วงบางตอน แอ๊ดคาราบาว ได้บอกเล่าถึงการทำโครงการร้านถูกดีเพื่อช่วยเหลือร้านค้าแบบชาวบ้าน หรือโชห่วยให้พัฒนามากขึ้น รวมถึงข้อสงสัยของหลายคนในวันที่เขาติดอันดับมหาเศรษฐี ว่าอุดมการณ์ความคิดเปลี่ยนไปจากเดิมที่เป็นนักดนตรีเพื่อชีวิต เพื่อประชาชน หรือไม่มีคำตอบมาให้แล้ว